สวัสดีค่ะ คณะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูโบครูสิและครูปอนจะมาสาธิตวิธีการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนให้เด็กๆ และผู้ปกครองได้รับชมรับฟังกันนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะนำมือมาประสานกันแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีที่สองค่ะ นำมือมา หลังมือตรงนี้นะคะ หลังมือสองมือของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีที่สามค่ะ ซอกนิ้วของเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีที่สี่ค่ะ กำมือแบบนี้นะคะ ตรงหัวแม่มือตรงเอ่อข้อมือของเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีที่ห้าค่ะ ข้อมือของเรานิ้วโป้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีที่หกนะคะ กำแบมือแบบนี้ช่วงฝ่ามือของเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีที่เจ็ดค่ะ ข้อมือของเรา โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองข้างเลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้จักวิธีการล้างมือไปแล้วครูโบครูสิและครูปอนก็มีหนึ่งบทเพลงมาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆได้ร้องตามกันนะคะ มีท่าประกอบด้วยนะคะ ค่ะโอเคนะคะคุณครู ล้างมือซะก่อนก่อนจะทานอะไร ล้างมือเข้าไว้ เราปลอดภัยสะอาด ล้างมือซะก่อนล้างมือซะก่อน อ่ะขออีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อความชัดเจนและความแม่นยำของท่า โอเคนะคะ ล้างมือซะก่อนก่อนจะทานอะไร ล้างมือเข้าไว้ เราปลอดภัยไว้ก่อน ล้างมือซะก่อนล้างมือซะก่อนค่ะโอเคค่ะวันนี้ครูโบครูปอนและครูสิก็ขอจบวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะครูโบขอฝากเด็กๆและผู้ปกครองไว้ด้วยนะคะว่าเวลากินข้าวเข้าห้องน้ำหรือว่าเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ควรล้างมือ ให้ทำทุกวันให้เป็นชีวิตประจำวันของเรานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ